ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้ว่า พระยาเวห์จะทรงทำให้ศัตรูผู้ลุกขึ้นต่อสู้ท่านพ่ายแพ้แก่ท่าน เขาจะออกมาต่อสู้ท่านทางเดียว และหนีจากท่าน7ทาง พระยาเวห์จะทรงบัญชาพระพรให้แก่ฉางของท่าน และทุกสิ่งที่มือท่านทำ และพระองค์จะทรงอวยพรท่านในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน พระยาเวห์จะทรงตั้งท่านให้เป็นชนชาติบริสุทธิ์แด่พระองค์ ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณแก่ท่านแล้ว ถ้าท่านรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และดำเนินในพระมรรคาของพระองค์ คุณผู้ฟังที่รักคะ พระเจ้านะคะทรงสัญญากับเราว่า พระองค์จะทรงทำให้ศัตรูของเราที่ลุกขึ้นต่อต้านเรานั้นพ่ายแพ้ลงต่อหน้าเรา แต่เราอาจขวางทางพระพรของเราและปล่อยให้ศัตรูมาขวางหน้าเราแทนที่จะหนีไป7ทาง เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้ ต่อไปนี้คือกลวิธี7ประการที่จะทำให้มารหนีไป7ทางนะคะ ข้อ 1 จงเชื่อฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านอย่างแข็งขัน ข้อ 2 สำนึกผิดก่อนที่จะเข้าไปในการต่อสู้ ข้อ 3 รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างคุณ ข้อ 4 ทำสงครามจากตำแหน่งแห่งชัยชนะ ข้อ 5 สรรเสริญพระเจ้าไปตลอดทาง ข้อ 6 หยิบเกราะขึ้นมา ข้อ 7 อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และระวังตัว คุณผู้ฟังคะ การทำลายพลังของวงจรของปัญหา มักจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ดีกว่า แต่เมื่อมันเป็นวัฏจักรปีศาจ คุณต้องแยกแยะให้ได้ถึงจินตนาการ และรูปแบบการคิดที่ผิด ซึ่งทำให้ วิญญาณชั่วสร้างความหายนะให้กับชีวิตของคุณ จงออกไปเถิด นักรบฝ่ายวิญญาณ ด้วยคำสรรเสริญในหัวใจ และคำอธิษฐานบนริมฝีปากของคุณ แต่งตัวให้พร้อมนะคะ สำหรับการต่อสู้ การต่อสู้เป็นของพระเจ้า และมารจะหนีไป7ทาง มันไม่มีทางเลือกเมื่อคุณยอมจำนนต่อพระเจ้าและต่อต้านมัน ไม่มีปีศาจในนรกตนใดแข็งแกร่งกว่าเจตจำนนที่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าท่วมท้นจิตวิญญาณที่แสวงหาอาณาจักรของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ พระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระวจนะคำของพระองค์ที่ทรงฤทธานุภาพ ขอพระองค์ทรงช่วยพวกเราให้คำนึงนึกถึงพระสัญญา และให้เราแสวงหาอาณาจักรของพระองค์ และรู้อยู่เสมอว่าพระคำของพระองค์ และพระคุณของพระองค์ท่วมท้นจิตวิญญาณของเรา ให้เราได้นำเอากลวิธี7ประการนี้นำออกมาใช้ในยามที่เราเจอมารซาตานมาก่อกวน อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ